ไหมว่าคำว่ารัก
เป็นไงบ้างเมย์สายป่าน
เราสองคนลองกันหลายครั้งแล้วนะคะ เพคะองค์หญิง
คงไม่ได้ละมั้งเพคะ
มันอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ จริงไหมครับพ่อหมอ
ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกนะ แต่ก็จะหาทางดูกันแล้วกัน
แต่ยังไงเราก็ต้องขอบน้ำใจทุกคนมากๆนะจ๊ะที่พยายามช่วยเรา เราสัญญาว่าเราจะไม่ลืมน้ำใจของทุกคนเลยจ้ะ
อย่าเพิ่งหมดหวังเพคะองค์หญิง หม่อมฉันกับเมย์ จะช่วยองค์หญิง จนกว่าองค์หญิงจะนิวัตกลับสู่นครมรกตขององค์หญิงเองเพคะ
แหม นางเอกลิเก ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ตั้งวงไปด้วยเลยล่ะแก
ขอบคุณนะจ๊ะสายป่าน
มาแล้ว ร้านเนี้ยนะ มีแต่ขนมของโปรดของผมทั้งนั้นเลยนะ
น่ากินจริงด้วย
น่ากินก็กินเยอะๆสิครับ เดี๋ยวพวกคุณกลับไปเนี่ย คุณก็จะไม่ได้กินอีกแล้วนะ
นั่นสิ ถ้าเรากลับไป เราคงคิดถึงที่นี่ คิดถึงทุกคน รวมทั้ง คุณด้วย
ดูนั่นสิ
นั่นเรานี่
นั่นพี่กันนิกานี่คะ
โห พี่กันนิกาสวยจังเลยค่ะ
หาคุณกนิกากลับบ้านมาสิขอลายเส้นจากเธอ ป้าจิโทเนาะมันก็งามคักถึง โอ้ย
คุณแม่เป็นอะไรไปคะ
เสียดายอะสิ ดูสิ ทั้งสวยทั้งน่ารัก นิสัยก็ดี เฮ้ยเสียดายไม่รู้เป็นใครมาจากไหน พี่อะอยากจะเชียร์ให้ในรัฐ
คุณแม่เป็นเอามากเลยค่ะนะแพร ห่วงพี่รัฐกลัวว่าพี่รัฐจะไปชอบกนิกาค่ะ
ไว้พีเป็นแม่คนเมื่อไหร่แล้ว พีจะรู้เอง
พี่พาร์ท ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ ยังไง พี่ก็ไม่ได้กนิกามาเป็นลูกสะใภ้แน่นอน
ทำไมเธอถึงมั่นใจขนาดนั้น
เพราะว่าครอบครัวของเราไม่คู่ควรกับครอบครัวของเขา เชื่อแพรเถอะ
บ่มีไผคู่ควรของสลัด คุณรัฐน่ะเป็นของข่อยนี่ล่ะ
ฮะ
บ่จ้ะเบิ่งนั่นน่ะแหม
ในที่สุดมันก็ได้งานนี้จนได้
ไม่เป็นไรหรอกพอลล่า เดี๋ยวเรารอโฆษณาตัวใหม่ก็ได้
พูดอย่างกับตอนนี้มันหางานง่าย เธอก็รู้ว่าเอเจนซี่อยากได้เด็กใหม่ทั้งนั้นน่ะ ฉัน hurt มากๆเลย หญิงบ้านั้นมันฮุบงานฉันไม่หน้าตาเฉย คอยดูนะ ไม่มีทางที่มันจะได้งานอีกต่อไป มือ นั่นน่ะสิต้องอย่างนี้
อืม อร่อยจัง
อืม
งั้นเรากลับกันไหมครับ
ได้สิ
โหลเมธ
ไอ้รัฐแกอยู่ไหนวะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วรู้ไหม
เรื่องอะไรวะ
ก็คุณกนิกาของแกน่ะสิ หาเรื่องให้ฉันอีกแล้ว แกรีบพาเขามาที่ออฟฟิศเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณไปกับผมหน่อย
ไม่น่าเชื่อว่างานมันจะมาขนาดนี้มันเป็นเรื่องดีมากอ่ะมันเรื่องเยี่ยมๆเลย
แม่
มาแล้ว
อ่ะรัฐ
ไปเรื่อยเลย
ยังไง คุณกนิกาก็ทำอะไรให้เดือดร้อน
นี่แกรู้ไหมเราแค่ปล่อยโฆษณาไปตัวเดียว ก็ทำให้คนโทรหาตัวคุณกนิกาในวุ่นเลย
ตามหาเรา
ใช่ทั้งเอเจนซี่
MV โฆษณามาเต็มไปหมดเลย
รายการทีวีก็มีนะคะ
เขาโทรมาตามหาผู้จัดการส่วนตัวของคุณกนิกา เพราะเขาอยากได้คุณกนิกาไปร่วมงาน
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย คุณรู้ไหมว่ากว่าที่เขาจะดังกันได้เนี่ยเขาต้องพยายามกันแค่ไหน นายเมธนะ
นั่นสิครับ นี่แค่โฆษณาตัวเดียวก็ทำให้คุณฮอตได้ถึงขนาดนี้ แล้วคุณจะเอาไงครับ จะให้ผมบอกเขาว่ายังไงดี
ไม่รู้สิ
งั้น ผมจะเป็นคนดีลให้ ในฐานะผู้จัดการส่วนตัว
ไม่ฉันเหมาะกว่า
หนูน่าจะเหมาะกว่านะคะ
แต่เรื่องนี้ผมว่าถนัดนะครับ
ไม่ต้องแย่งกัน ไอ้รัฐ ฉันว่าแกเหมาะสุดว่ะ
ใช่
ใช่
งั้นฉันขอคุยกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบอกว่ายังไง
ได้
คุณรัฐคะ คุณคิดว่า เราควรทำยังไงดีคะ
งานนี้ ผมคงช่วยคุณไม่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณและล่ะว่าจะเอายังไง
แต่ เราว่าเราทำไม่ได้หรอกค่ะ แค่งานถ่ายโฆษณาวันนั้นเราก็แทบแย่แล้ว คุณบอกพวกเขาให้ติดต่อคนอื่นเถอะนะคะ
ผมว่านะ ถ้าเขารู้ตัวจริงของคุณเนี่ย คุณคงออกงานไม่หวาดไม่ไหวแน่
ทำไมคะ
ๆก็คุณเป็นเจ้าหญิงหลงยุคมาจาก500 ปีก่อนไง เป็นใครใครก็อยากเจอ
แล้วเขาอยากเจอเราทำไมคะ
ขอหวยมั้ง จากเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ กลายมาเป็น แม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่ง อ๋อ เราเคยเห็นในทีวีค่ะที่เขาจุดธูปแล้วก็เลขก็ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละ
อืม คนเราก็แปลกเหมือนกันนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าโอกาสถูกหวยมันน้อยแต่ก็ยังยอมเสี่ยงอยู่ดี ทำไมเขาถึงไม่ทำงานหาเงินกันนะ
มันคือความหวังไงคุณ คุณเป็นเจ้าหญิง คุณคงไม่รู้หรอกว่าการถูกหวยมันรู้สึกยังไง
คุณก็รู้ ว่าอีกไม่นานเราก็ต้องกลับเมืองของเราแล้ว
นั่นสินะ ผม เกือบลืมไปเลย
โชเบ เธอว่าใหญ่นั่นอยู่ที่นี่ไหม
ไม่รู้สิแต่ว่าเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉันมีเรื่องจะต้องทำ ไม่งั้นฉันจะไม่ happy ไปอีกนาน
เธอจะทำอะไรพอลล่า นั่นไงคนที่เรากำลังตามหาอยู่อะ อยู่ที่นี่จริงๆด้วย
เฮ้ยรัฐ ช่วยเซ็นเอกสารอนุมัติให้ฉันหน่อย
ได้สิ งั้นรอแป๊บนึงนะครับกนิกา หรือคุณจะขึ้นไปรอข้างบนก็ได้นะ
เอกสารอยู่ในห้องฉันเตรียมไว้ละ
เธอ
จริงด้วย คุณสุธีมีหน้าตาคล้ายกับเจ้าชายตื่นสางไม่มีผิด บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่หลงยุคมาเหมือนกับเราก็ได้
หวังว่าคุณจะช่วยกนิกา อย่างไม่มีอะไรแอบแฝงนะ
คุณเป็นใคร เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
กนิกาแล้วครับพ่อหมอ
คุณรัฐคุณอยู่ที่นี่ไหม พ่อหมอ พ่อหมอ พ่อหมอเห็นเราไหม
แล้วถ้าเขาหลงทางหายไปล่ะพี่ เราจะทำยังไง
อ้อนวอนท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณ วันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจ ที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน แม้ระยะทางที่ทำให้สองเรา นั้นต้องไกลกัน ไม่อาจจะคาดคั้น แต่ขอให้คุณได้โปรดจงเชื่อใจทุกคำมั่นสัญญายังจดจำไม่เลือนหายไป สุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายมองแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน รักกันชัดเจนโดยไม่พำพันนั่นนาทุกครั้งที่หลับตามีคุณในฝันทุกคราให้เป็นสตรีที่รักที่สุดที่เท่าแม้นได้แค่คุณเท่านั้นที่ผมนั้นจะให้เป็นภรรยาสุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายมองแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณ วันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามรา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆด้วยนะครับ
If you like this video, don't forget to press like, subscribe, and share.
Thank you and you.